เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 14 นะครับ ข้อ 14 บอกว่า At the beginning of last year, Sam had $1,000 in her bank account. The following graph shows the changes in hundreds of dollars in the balance of money in <clears throat> her account over that year. ก็แกน y เป็น change in balance in $100 and แล้วก็แกน x เป็นเดือนนะครับ January February ถึง December นะครับ จะถามว่า At the end of how many months last year did Sam have more than $1,300 in her account นะครับ ก็แปลโจทย์นะครับ At the beginning of last year เมื่อ ต้นปีที่แล้ว Sam had $1,000 in her bank account ก็คือ Sam มี 1,000 ดอลลาร์ในบัญชีธนาคาร The following graph shows the changes ก็คือ กราฟต่อไปนี้ แสดงความเปลี่ยนแปลงนะครับ In hundreds of dollars คือในหน่วย 100 ดอลลาร์นะครับ In the balance of money in her account that year ของจำนวนเงินในบัญชีของเธอในช่วงปีนั้นนะครับ ก็เป็นกราฟนี้นะครับ At the end of how many months last year ก็คือ ใน ปลาย เดือน ของกี่เดือน ในปีที่แล้ว Did Sam have more than $1,300 in her account? ที่แซม มีเงิน มากกว่า 1,300 ดอลลาร์ ในบัญชี ของเธอนะครับ ข้อนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ คือสิ่งที่โจทย์ให้มาเป็นสถานการณ์นะครับว่า ก็คือ โจทย์ให้สถานการณ์มานะครับว่าเมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ย แซมมีเงิน 1,000 ดอลลาร์อยู่ในบัญชี แล้วก็ กราฟเนี่ยแสดงความเปลี่ยนแปลงในหน่วย 100 ดอลลาร์ของจำนวนเงินในบัญชีของเธอในช่วงปีนั้น และโจทย์ก็เนี่ยก็คือเงินเนี่ยเริ่มต้นที่1,000 ดอลลาร์ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้ก็เพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มขึ้นลดลงปุ๊บตามกราฟนี้ โจทย์ถามว่า ในปลายเดือนของกี่เดือนในปีที่แล้วที่แซมมีเงินมากกว่า 1,300 ดอลลาร์ในบัญชีของเธอ เขาอยากรู้ว่าในปีที่แล้วอ่ะ มีกี่เดือน ที่แซมมียอดเงินคงเหลือในบัญชีเกิน 1,300 ดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันในกราฟนี้นะครับ เราเริ่มต้นที่ 1,000 ดอลลาร์ นี่คือเริ่มต้น January นะครับเพิ่มมา 300 ดอลลาร์ ฉะนั้น January เนี่ย ก็จะได้กลายเป็น 1,300 ดอลลาร์ ทีนี้ พอมา February ลบมา 200 ดอลลาร์ 1,300 ลบ 200 ก็คือ เท่ากับ 1,100 ดอลลาร์นะครับ ทีนี้จาก 1,100 ดอลลาร์เนี่ย พอมาเดือนมีนาคมปุ๊บ มีเพิ่มมา 200 ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นก็เป็น 1,100 บวก 200 ก็จะเท่ากับ 1,300 ดอลลาร์นะครับ April เงินไม่เปลี่ยนแปลงก็คงที่ที่ 1,300 ดอลลาร์ May บวกเพิ่มมา 400 ดอลลาร์นะครับ 1,300 บวก 400 ก็จะเท่ากับ 1,700 ดอลลาร์นะครับ พอมาเดือนมิถุนาเงิน ลบไปประมาณ 200 ดอลลาร์ ก็เป็น 1,700 ลบ 200 ก็เท่ากับ 1,500 ดอลลาร์ พอมาเดือนกรกฎา ลบไป เนื่องจากว่ากราฟมันไม่มีสเกลนะครับเราก็ต้องมานั่งกะกะเอาประมาณลบ4นะครับ ก็เป็น 1,500 ลบ 400 ก็มีค่าประมาณ 1,100 ดอลลาร์ ต่อมาเดือนสิงหาคม เดือนสิงหาคมเนี่ย ก็ ประมาณบวก 200 ดอลลาร์นะครับ ก็เป็น 1,100 บวก 200 ก็เท่ากับ 1,300 ดอลลาร์ เดือนกันยาลบ 100 ก็เป็น 1,300 ลบ 100 ก็ได้เป็น 1,200 ดอลลาร์ ตุลาคม เดือนตุลาบวก 300 ดอลลาร์ ก็เป็น 1,200 บวก 300 ก็เท่ากับ 1,500 ดอลลาร์ แล้วก็สุดท้ายลบอีก 100 ดอลลาร์ ก็เป็น 1,500 ลบ 100 ก็เท่ากับ 1,400 ดอลลาร์ ทีนี้เราอย่าลืมนะครับว่ามี December ด้วย แต่ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงจำนวน ก็คงที่ที่ 1,400 ดอลลาร์ นี่ก็คือจำนวนเงินที่ได้เหลือในแต่ละเดือนนะครับ ทีนี้โจทย์ต้องการอะไร สิ่งที่โจทย์ต้องการ คือ มีกี่เดือนที่แซมมีเงินมากกว่า 1,300 ดอลลาร์ในบัญชีของเธอ เขาต้องการเงินจำนวนเดือนที่มีเงินเกิน 1,300 ดอลลาร์ใช่ไหมครับ อันนี้ไม่January ไม่ใช่เพราะเป็น 1,300 พอดี 1,100 ไม่ใช่นะครับ มีนา 1,300 ก็ยังไม่ใช่ April 1,300 ไม่ใช่ May 1,700 อันนี้ใช่แล้ว1อัน ต่อมา June 1,500 อันนี้ก็ใช่แล้วอีก1อันนะครับ July ไม่ใช่นะครับ 1,100 August 1,300 ไม่ใช่นะครับSeptember 1,200 ก็ไม่ใช่ October 1,500 ใช่นะครับ เป็นอันที่ 3 แล้วก็ November 1,400 ถูกต้อง แล้วก็ December 1,400 ก็ถูกต้องเช่นกันนะครับ สรุปแล้วเนี่ย ก็จะมี 1 2 3 4 5 นะครับ ก็คือตอบข้อ D นั่นเอง 5 เดือนนะครับ ที่แซมมีเงินเกิน 1,300 ดอลลาร์อยู่ในบัญชีของเธอนะครับ สรุปนะครับข้อนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ คือโจทย์เนี่ย ให้สถานการณ์มา ว่าแซมเนี่ย เริ่มที่ 1,000 ดอลลาร์นะ แล้วก็เอาไปฝากธนาคาร แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตามกราฟนี้ กราฟนี้ก็บางคนอาจจะงงเพราะไม่เคยเห็น ก็แบบนี้คือบวก ส่วนนี้คือลบนะครับ อันนี้เป็น change in balance คือไม่ได้เป็นกราฟของจำนวนเงินที่เหลือในบัญชี แต่เป็นกราฟของยอดค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนนะครับ แล้วก็ระวังนิดนึงตรงนี้ครับ ดูด้วยว่าแกนเนี่ย ให้หน่วยมาเป็นอะไรนะครับ อันนี้คือหน่วยเป็น100ดอลลาร์ ฉะนั้น1เนี่ยไม่ใช่1ดอลลาร์แต่เป็น100ดอลลาร์ แล้วถ้าเขาเปลี่ยนตรงนี้เป็น หน่วยเป็น in 200ดอลลาร์อย่างเงี้ย เลข1ก็จะไม่ใช่1ดอลลาร์แต่จะเป็น200ดอลลาร์นะครับ ระวังดูแกนด้วย ทีนี้ พอเราเริ่มต้นที่พันปุ๊บ แล้วก็ ดูไปเรื่อยๆ ว่าแต่ละเดือนเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โจทย์ถามหาเดือนที่ have more than นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังคือคำว่า more than นะครับ more than เนี่ย more than 1,300 ดอลลาร์เนี่ย ถ้า1,300เป๊ะๆจะไม่นับนะครับ เพราะใช้คำว่า more than ฉะนั้นเนี่ยพอ1,300ก็เลยตัดออก น้อยกว่าก็ตัดออกจนเราเหลือ 1 2 3 4 5 ก็มี 5 เดือนนะครับ ที่บัญชีมีเงินเกิน 1,300 ดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยข้อ 14 ก็เลยตอบข้อ D นะครับ 5 เดือน
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
จะเป็นจำนวนบวกถูกไหมเลขบวกก็คือ2กำลัง4เป็นไงตัดกันได้เลยเหลือตอบ1นั่นเองเป็น2กำลัง1เนาะ2กำลัง1
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตอบข้ออะไรเลย ข้อ3กันเลยเห็นปะ